การศึกษาเรื่องคลื่นน้ำเนี่ยนะครับเราจะมีอุปกรณ์สำคัญอย่างยิ่งตัวหนึ่งคือถาดคลื่นหรือที่เราเรียกว่า river tank รูปร่างหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็จะเป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมพื้นตรงนี้เป็นพื้นกระจก ใส นะฮะ ด้านบนจะเป็นไฟ สำหรับส่องสว่างนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นที่วางกระดาษหรือเป็นแผ่นพลาสติก เซลลูโลสก็ได้พลาสติกเซลลูโลสอะไรไม่รู้พลาสติกสีขาวอ่ะนะครับแล้วก็ เทน้ำลงไป ในถาดนะฮะเป็นถาดนะน้ำก็อยู่ในนี้ นะครับ แล้วมันคืออย่างไรล่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะพูดถึงถาดคลื่น นะ จำเรื่องเลนได้ไหม จำเรื่องเลนได้ไหมฮะอย่างนี้ เราเรียกว่าเลนอะไรจ๊ะเลนคือตัวกลางโปร่งแสงหรือโปร่งใสนะส่วนใหญ่ก็เป็นแก้วนะฮะครับที่มีความหนาไม่เท่ากันอย่างนี้เราเรียกว่าเลนละ เลนนูนถูกไหมฮะเลนนูนทำหน้าที่อะไรครับเวลาแสงจาก infinity มา มันจะทำหน้าที่ในการรวมแสงนะฮะเหมือนกับอะไร เหมือนกับแว่นขยายนะฮะเอาไปรวมแสงโอ้โหจุดไม้ขีดไฟ ลุกได้เลยแล้วอย่างนี้เรียกเลนล่ะ อย่างนี้เรียกว่าเลนเว้านะฮะ นะเลนเว้าถ้ามีแสงจากไกลๆขนานกันมาเนี่ยมันจะเป็นไงครับมันจะ กระจายแสงนะรู้จักเลนนูนเลนเว้าแล้วนะ ทบทวนให้เอาล่ะลบทิ้ง <laughs> แล้วมันเกี่ยวกับฐานคลื่นยังไงเกี่ยวสิจ๊ะนะฮะแล้วเราใส่น้ำลงไปเนี่ยนะฮะ ครูมองด้านนี้เข้าไป นะฮะก็จะเห็นถาดหน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะ วาดให้สวยหน่อยสิ นี่พื้นด้านข้างเนาะ โอเค นะฮะไฟก็อยู่ข้างบนนะไฟนะฮะไอตัวเนี้ยอยู่ข้างบนมันก็ส่องแสง แรงกล้าลงมา <laughs> นะฮะปกติน้ำถ้าไม่ทำให้เกิดคลื่นก็เป็นอย่างนี้ระดับน้ำปกตินะฮะแต่พอทำให้เกิดคลื่นนะมันก็จะเกิดคลื่นสมมติเป็นคลื่นต่อเนื่องอย่างนี้ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บนะมันก็จะเกิดคลื่นอย่างนี้วิ่งไปในถาดคลื่น นี่มองด้านหน้านะ นะฮะ เอาละแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะ ฮะถ้าเราพิจารณาตัด ส่วนนี้ ชุบ ชุบของน้ำมันคืออะไรเนี่ย มันคือตัวกลางโปร่งใสใช่ไหมฮะโค้งนี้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 ซึ่งมีตรงกลางปูดกว่าตรงริมมันก็เลยทำหน้าที่เป็นเลนนูน รวมแสงนะฮะ พื้นล่างเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ลากให้ตรงหน่อยสิ โอเค แสงมาปุ๊บตรงนี้มันก็จะรวมแสง มาอยู่ตรงนี้ ก็แปลว่าความเข้มของแสงตรงนี้เนี่ยก็จะมีค่ามากเพราะมาตกในพื้นที่น้อยๆมันก็จะเป็นไงครับสว่าง กว่าปกติ นะฮะสว่างขาวขึ้นมาเลยนะฮะถ้าเทียบกับระดับน้ำตามปกติตรงนี้นะฮะตอนที่ยังไม่เกิดคลื่นนะระดับน้ำตรงนี้ก็จะเวลาเห็นภาพข้างล่างก็จะเห็นเป็นสีสว่างทึมๆหน่อยนะฮะสีสว่างทึมๆหน่อยแต่พอมันทำให้เกิดคลื่นปุ๊บตรงนี้มันจะสว่าง มากเลยนะเอาผมให้ตรงนี้เป็น สว่างปกตินะฮะตรงนี้ก็เป็นสว่าง สว่างปกติสว่าง ความสว่างเป็นศูนย์แล้วกันอันนี้ก็จะมีความสว่างเป็น1คือมากขึ้นมา โอเคไหมฮะมันสันคลื่นเราก็จะเห็นเป็นบริเวณที่มันสว่าง ตรงนี้ล่ะตัดตรงนี้ออกมาท้องคลื่น อ่าฮะมันกลายเป็นเลนอะไรเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ มันก็ประพฤติตนเสมือนกับเลนเว้ามันก็จะเป็นไงครับประแสงลงมา ชัวชัวตรงๆ มันก็บานฉึ่งเลยนะบานฉึ่งเลยนะ ฮะเพราะฉะนั้นความเข้มของแสงตรงนี้ก็จะเป็นไง ต่ำเพราะว่าพลังงานแสงก็ต้องกระจายออกบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่มืด นะฮะหรือมืด-1แล้วกันนะ <laughs> คือความสว่างไป-1คือมืด เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะก็คือบริเวณสันคลื่นจะทำหน้าที่เป็นเลนนูนบริเวณท้องคลื่นจะทำหน้าที่เป็นเลนเว้าตามภาพที่เขียนนะครับ เราสรุปได้ดังนี้ลบทิ้งแล้วมันเลอะเทอะ ไม่ต้องใช้ พวกเรามีจินตนาการดีลูกศิษย์ครูหมู จินตนาการอยู่เหนือเหตุผลเอ้ยไม่ใช่จินตนาการมันสำคัญกับความรู้นะฮะมันสันคลื่นภาษาอังกฤษใช้คำว่า crest จะ เป็นเสมือนเลนอะไรจ๊ะสันคลื่น ก็เลนนูนไงเลนนูนก็ทำหน้าที่ในการรวมแสง รวมแสงก็จะเห็นบริเวณนั้นสว่าง มากๆในขณะที่ท้องคลื่นจะทำหน้าที่เป็นอะไรครับ เลนเว้า มันก็จะทำหน้าที่ในการกระจายแสงเพราะฉะนั้นก็จะเป็นบริเวณที่มืด อันนี้คือสว่างอันนี้คือมืดเพราะฉะนั้นสันคลื่นสว่างท้องคลื่นมืดนะครับนะที่ตกลงมาในถาดคลื่นนะเดี๋ยวจะมีภาพจริงๆให้ดูเอาละเข้าใจหลักการนี้กันไว้ก่อน
มาดูถาดคลื่นจริงๆกัน แต่ถาดคลื่นตรงนี้ต่างกับที่อธิบายไป ก็คือแสงเนี่ยมันฉายขึ้นจากด้านล่างขึ้นมา แต่หลักการเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไอ้บริเวณที่เห็นเป็นแถบสว่างนะมันคือสันคลื่นนะจ๊ะและไอ้มืดๆนะมันคือท้องคลื่น คงจะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะครับ
มาทำความเข้าใจกับคำว่าหน้าคลื่น wave front เวลาเราเอาก้อนหินโยนลงไปในบ่อน้ำเราจะสังเกตเห็น คลื่นวิ่งออก กระจายออกไปเป็นวงกลมแบบนี้ล่ะนะ คลื่นน้ำที่เกิดจากการขว้างก้อนหินลงไปในบ่อน้ำก็เป็นอะไรครับเป็นรูป วงกลม เอาหรือถ้าเราเอาแท่งไม้นะฮะจุ่มขึ้นลง ในน้ำนะเราก็จะเห็นคลื่นเนี่ย วิ่งออกไปนะฮะแบบเหมือนกับสันของกระเบื้องเงี้ยนะฮะคือน้ำที่เกิดจากการเอาท่อนไม้หน้าตรงสั่น นะฮะก็จะเป็นเส้นตรงวิ่งออกไป นะฮะ ไอ้คลื่นที่เห็นเนี่ย เราเรียกว่าเป็นหน้าคลื่น เพราะฉะนั้นเราจะให้นิยามว่าหน้าคลื่นได้อย่างไรล่ะ ทั้งสองกรณีนี้คือคลื่นน้ำในบ่อน้ำใช่ไหมฮะ คลื่นน้ำในบ่อน้ำเนี่ยเป็นคลื่นใน2มิติ ถูกไหม2มิติ เพราะฉะนั้นนะถ้าเราพิจารณาอนุภาคของแต่ละอันนะฮะดูเอาในกรณีเส้นตรงเราจะเห็นได้ว่า สันของคลื่นนะฮะมันก็คืออะไรครับ นะฮะจะเห็นว่าสันคลื่นที่ติดกันเนี่ยนะฮะสีฟ้านี่มันคือแนวต่อระหว่างนะฮะ จุด ที่เชื่อมต่อระหว่างทุกๆจุดบนสันคลื่นหรือทุกๆจุด ที่มีเฟสตรงกันใช่ไหมฮะมันหน้าคลื่นคือแนว ต่อ ระหว่าง นะฮะทุก จุด บน คลื่นนะที่เห็นได้ชัดก็คือบนสันคลื่น ที่มีเฟสเดียวกัน ที่มีเฟสเดียวกันนะฮะในกรณีของสันคลื่นคืออะไรครับก็คือเฟส 90 องศานะเช่นกันในของคลื่นน้ำที่เราโยนจ้อมลงไปนะฮะ หน้าคลื่นตรงนี้ก็จะเป็นหน้าคลื่นวงกลมถูกไหมฮะหน้าคลื่นก็จะออกมาเป็นวงกลม โอเคนะฮะ แล้วถ้าเป็นคลื่นเสียงล่ะแหมเขียนยากเขียนยากครูหมูก็ต้องบรรยายให้พวกเราเกิดจินตนาการเวลาเราตะโกนออกไปหน้าคลื่นของคลื่นเสียงเนี่ยมันจะเหมือนกับลูกโป่งผิวของลูกโป่งนะฮะมันจะเป็นผิวที่ต่อระหว่างอะไรครับทุกๆจุดที่มีเฟสตรงกันนะฮะเหมือนว่าเราเป่าฟองสบู่นะฮะหรือเป่าลูกโป่งหน้าคลื่นก็จะค่อยๆพองออกพองออกพองออกแล้วเคลื่อนที่ออกไปเพราะฉะนั้นหน้าคลื่นของคลื่นเสียงหรือคลื่นใน3มิติก็คือผิวของทรงกลม เข้าใจไหมครับ นะเอาละสรุป ให้ฟังก็ได้นะฮะสรุปให้ฟังว่าหน้าคลื่น wavefront คือแนวต่อระหว่างทุกๆจุดบนคลื่นในกรณีนี้คือสันคลื่นที่มีเฟสเดียวกันนะฮะงั้นหน้าคลื่น น้ำที่เราโยนป้องลงไปตามธรรมชาตินะฮะหน้า คลื่น น้ำ นะฮะซึ่งเป็นคลื่นใน2มิติ ก็จะเป็นวงกลมนะฮะ แต่หน้าคลื่นเสียง นะฮะ ที่เป็นคลื่นใน3มิติก็จะเป็นอะไรครับผิว ของ ทรงกลมนะครับหรือถ้าเราไม้จุ่มลงไปนะฮะหน้าคลื่นก็จะมีหน้าตาเหมือนกับไม้ที่จุ่มลงไปก็คือเป็นเส้นตรง นะ แล้วเวลาเราไปดูในถาดคลื่นนะในกรณีถ้าเราไปจุ่มในถาดคลื่นเราก็จะเห็นเป็น สันคลื่นก็คือบริเวณที่ทำหน้าที่เป็นเลนนูนก็คือ แถบสว่างใช่ไหมฮะเราจะเห็นเป็นแถบสว่างกระจายออกไปเป็นวงกลมในถาดคลื่นนะเดี๋ยวไปดูภาพจริงๆในถาดคลื่นนั่นคือความหมายของหน้าคลื่นครับ
ตัวอย่างแอนิเมชันของคลื่นหน้าตรง ที่เกิดขึ้นจากการเอาไม้ แล้วก็จุ่มลงไปในน้ำแล้วเคลื่อนที่ขึ้นลงนะจะเห็นแล้วครับนะมันจะเป็นคลื่นหน้าตรงเคลื่อนที่ออกไปแบบนี้ เป็นแอนิเมชันที่ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ
มาดูภาพของหน้าคลื่นจริงๆเลยครับที่เกิดบนถาดคลื่นเนี่ย หน้าคลื่นวงกลมก็คือจุ่มลงไปแล้วก็สั่นขึ้นลงเนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ แถบสีขาวที่เห็นเนี่ยตรงกลางจุดสีขาวเลยเนี่ยมันจะเป็นสันคลื่นนะแล้วก็จะสว่างน้อยลงแต่ภาพมันไม่เห็นความแตกต่างนะฮะหรือพูดง่ายๆว่าสีขาวเนี่ยมันคือ สันคลื่นเพราะมันทำหน้าที่ เหมือนกับเลนนูนรวมแสงก็เห็นสว่างที่สุดแล้วก็สีดำๆตรงเนี้ยนะฮะ จริงจุดกึ่งกลางเลยนะครับมันคืออะไรครับ ท้องคลื่นนะฮะ นี่คือหน้าตาของ หน้าคลื่นวงกลมนะฮะที่เกิดขึ้นบนถาดคลื่นแล้วก็ถ่ายรูปมาให้เห็นนะเพราะถ้าได้รูปออกมาอย่างนี้ก็ happy เลยใช่ไหมครับแล้วก็จะเห็นหน้าคลื่นได้หรือถ้าเป็นหน้าคลื่นตรงบนถาดคลื่นก็จะเป็นอย่างนี้เนาะก็เอาไม้ ใช่ไหมฮะ จุ่ม ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะฮะเข้าหาหน้าเรา <laughs> มองนี้คือเข้าหาหน้าเราเข้าจอนะครับก็จะเกิดอันนี้แนวนี้ทั้งแนวคืออะไรครับ นะฮะ จุดนะที่ลากต่อระหว่างทุกๆจุดที่มีเฟสตรงกันสันคลื่นตรงนี้ต้อง จุดกึ่งกลางสีขาวนี่เลยนะอันนี้คือแนวของสันคลื่น เช่นกันสีดำเนี่ยนะฮะตรงกลางสุดจริงมันต้องดำปื๊ดๆเลยนะทีนี้เพลินรูปออกมาเนี่ย ความดำไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ ตรงนี้คือท้องคลื่น ท้องคลื่นเพราะฉะนั้นถ้าเรามีภาพที่ออกมาจากถาดคลื่นแบบนี้ เราสามารถ บอกได้ว่าระยะจากจุดกึ่งกลางสีขาวถึงสีขาวตรงนี้ คือระยะที่ใกล้ที่สุดที่มีเฟสเดียวกันนะระยะนี้คืออะไรแลมดานะฮะคือความยาวคลื่นเราหาความยาวคลื่นได้เลยนะเราวัดได้เลยหรือในรูปนี้คือจากตรงนี้มาถึงตรงนี้หรือตรงนี้มาถึงตรงนี้ นะฮะมันคือความยาวคลื่นตรงนี้คือแลมดาหรือความยาวคลื่น โอเคนะครับนี่เห็นไหมนี่คือประโยชน์ของถาดคลื่นนะทำให้เกิดคลื่นบนถาดปุ้มเอาไม้ บรรทัดหรือไม้โปรเทคเตอร์วัดหาความยาวคลื่นที่เกิดขึ้นได้เลยเนาะ ทีนี้พอมีถาดคลื่นก็ไปทำการทดลองอะไรได้เยอะแยะนะฮะเขาก็ไปทำการทดลองหาความเร็วของคลื่นน้ำที่ระดับความลึก ต่างกันนะฮะอันนี้ก็จะเป็น รูปวาดนะฮะทางด้านข้างจริงแล้วมันได้จากการทดลองจริงๆล่ะครับนะฮะเขาได้ข้อสรุปออกมาว่าคลื่นที่เคลื่อนที่ในน้ำลึก แหมไม่ต้องกระดกลิ้นหรอก คลื่นที่เคลื่อนที่ในน้ำลึก จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วความเร็วเป็นไงครับมากกว่าคลื่นที่เคลื่อนที่ในน้ำตื้น Don't ask me why เพราะอันนี้เป็นผล ที่ได้จากการทดลอง ที่ได้จากการทดลอง มันถ้าได้จากการทดลองอย่างนี้แล้ว แลมด้า น้ำลึกหรือแลมด้า1เนี่ยนะฮะมันจะมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าแลมด้า2ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไม่ยากนี่นะฮะ คลื่นเนี่ยมันถูกทำให้เกิดจากแหล่งกำเนิด F1 อันเดียวกันหรือซอสอันเดียวกันใช่ไหมฮะมันสั่นขึ้นลงด้วยความถี่เท่าไหร่จำนวนลูกคลื่นก็ คงที่นั้นความถี่ในน้ำลึกหรือความถี่ในน้ำตื้นเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากันเนาะเราได้ว่าความถี่ในน้ำลึก และความถี่ในน้ำตื้นไม่เปลี่ยนแปลงเพราะมันมาจากแหล่งกำเนิด F1 เดียวกัน โอเคนะฮะ F1 เดียวกันเพราะฉะนั้นเรามีสูตรว่า V เท่ากับ F lambda นะฮะเราก็ได้ว่า V1 ซึ่งมันมากกว่า V2 แทน V1 ด้วย F1 lambda 1 ก็ต้องมากกว่า F ตัวเดียวกันนะฮะก็เป็น F1 lambda 2 แต่ F มันเท่ากันใช่ไหมตัดเพราะฉะนั้นเราได้อะไรครับเราได้ว่า lambda 1จะต้องมีค่ามากกว่า lambda 2ได้เช่นกันด้วยเช่นกันไม่ใช่ได้นะนั่นคือในรูปเราก็จะเห็นนะฮะว่า lambda 1มีค่ามากกว่า lambda 2มีทริคอยู่นิดหนึ่งเวลาจะจำว่าคลื่นน้ำที่เคลื่อนที่ใน ตัวกลางหรือในระดับความลึกที่ต่างกันคลื่นในน้ำลึกมันจะเร็วกว่าคลื่นในน้ำตื้นเนี่ยเราคิดได้ง่ายๆอย่างนี้ อ่ะฮะจริงๆมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับเวลาคลื่นมันเคลื่อนที่ไปในบริเวณน้ำตื้นเห็นท้องคลื่นไหมตรงนี้ เนื่องจากมันเป็นไงมันอยู่ใกล้ใกล้ใกล้พื้นล่างมากกว่าใช่ไหมมันถ้าน้ำมันตื้นเนี่ยไอ้ท้องคลื่นเนี่ยมันก็ต้องมีเสียดสีกับพื้นมากกว่าน้ำลึกใช่ไหมฮะน้ำลึกนี่มันห่างหน่อยนะฮะมันก็เสียดสีน้อยกว่ามันก็เลยมีแรงเสียดทานเนี่ยต้านทำให้ความเร็วของคลื่นในน้ำตื้นเนี่ยมันน้อยกว่าในน้ำลึก จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นนะแต่ว่า ครูหมูพยายามอธิบายให้เราใช้หลักการที่จะได้ช่วยในความจำตอนนี้จำได้แน่นอนแล้วเนาะว่าความเร็วของคลื่นในน้ำตื้นจะน้อยกว่าในน้ำลึกเพราะเป็นไงเพราะท้องคลื่นมันจะเสียดพื้น นะฮะมากกว่าในน้ำลึก จำไว้นะ แต่จริงๆไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะเดี๋ยวจะหาว่าครูหมูสอนผิด
ที่พูดมาทั้งหมดน้องๆอาจจะไม่เชื่อครูหมูก็เลยเอาแอนิเมชันของคลื่นที่เคลื่อนที่ในน้ำลึกและน้ำตื้นมาให้ดู จะเห็นว่าความยาวคลื่นในน้ำตื้นมันจะสั้นกว่าความยาวคลื่นในน้ำลึก
ถ้าครูหมูถามพวกเราว่า คลื่นน้ำเนี่ยนะฮะมันเป็นคลื่นตามยาวหรือคลื่นตามขวางทุกคนก็จะตอบครูหมูเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าคลื่นน้ำมันต้องเป็นคลื่นตามขวางแน่นอนแต่ในความเป็นจริงแล้วดูรูปนี้สิ โอ้โย นี่เป็นรูปแอนิเมชันนะฮะของคลื่นน้ำจริงๆแล้วเนี่ยคลื่นน้ำเนี่ยมันเป็นทั้งคลื่น ตาม ยาว นะฮะ และ ตามขวาง ในเวลาเดียวกันเลยล่ะ จริงเหรอทำไมอ่ะเอาไม่เชื่อเหรอปกติผิวน้ำปกติอย่างนี้ใช่ไหม เวลาทำให้เกิดคลื่นน้ำถือว่าเอาไม้แท่งหนึ่งแล้วกัน นะฮะ ปุ้ง เราก็ต้อง ดันมันลงไปใช่ไหมการที่มันดันลงไปเนี่ยมันก็ทำให้โมเลกุลตรงนี้ใช่ไหมฮะถูกผลัก ไปสู่ด้านข้างในขณะเดียวกันเมื่อดันลงไปแล้วเนี่ยโมเลกุลนี้ก็จะเป็นไงครับ แรงตึงผิวอีกหน่อยจะได้รู้มันจะจับกับผิวมันก็จะขึ้นที่ขึ้นลง ในแนวดิ่งด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโมเลกุลของน้ำที่ผิวเนี่ยนะฮะมันจะเคลื่อนที่นะฮะด้วยความเร็ว2อันเป็นความเร็วลับแบบนี้นะฮะรวมกันก็คือมันจะทุกผลักออกด้านข้างและเคลื่อนที่ขึ้นลงด้วย จริงๆแล้วมันจะมี ลักษณะเป็นทั้งคลื่นตามยาวและคลื่นตามขวางจริงๆแล้วโมเลกุลของคลื่นน้ำเนี่ยนะฮะมันไม่ได้เคลื่อนที่ขึ้นลงตรงๆนะแต่มันเคลื่อนที่ขึ้นลงเป็น วงรีนะครับเป็นวงรีจำไว้ด้วยนะครับ
<laughs>